สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับลูกค้า ก็คือเบื้องต้นหน้าหลักก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่า TK อันนี้คือผมเชื่อมกับของที่ร้านไว้ เพราะต้องโหลด โปรแกรมหรือแอปบางแอปครับ อันนี้พอลูกค้าเปิดมาหน้านี้ปุ๊บลูกค้าก็เปิด hotspot ที่มือถือของลูกค้า พอลูกค้าเปิด hotspot ที่มือถือของลูกค้ามันจะมาขึ้นเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็แตะเข้าไปแล้วก็ใส่ password hotspot เข้าไป สมมุติว่าอย่างเงี้ยครับ แตะเข้าไปอย่างนี้ สมมติว่านี่เป็นของลูกค้า ลูกค้าก็ใส่ password เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บพอใส่เสร็จแล้ว มันก็จะเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตอนนี้มันเชื่อมของที่ร้านอยู่นะครับ ตอนนี้มันเชื่อมแล้ว พอเชื่อมแล้วตัวนี้ก็จะเหมือนกับแท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง นะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้งานGoogle YouTube หรืออะไรที่เป็นโซเชียลได้แล้ว ตอนนี้ก็คือในนี้ก็จะมีแอปต่างๆ ที่เก็บไว้ให้ YouTube ดำNextfix มีให้หมดนะครับ Google Map นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้ลง เขาเรียกอะไรนะ ลง Gmail เข้าไปใน Play Store ครับ Register เข้าไปเนี่ย ก็ บางแอปมันจะใช้ไม่ได้ แนะนำว่าเบื้องต้นก็คือต้อง ลงแอป ลง Register ในแอป Play Store ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะช้าครับ แต่ว่ามันถามว่าใช้ได้มันใช้ได้ แต่ปุ๊บ อย่างนี้ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงเนี่ยครับเขาบังคับให้ลงชื่อเขาใช้ ทีนี้เวลาการใช้ ก็คือจะมีขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเปิดวิทยุลูกค้าสามารถเปิดวิทยุตัวเขียวเนี่ยจะเป็นวิทยุที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต
ที่ มีการแสดงให้เห็นถึงการเติบโต อย่างต่อเนื่อง
นะครับ
นะครับของตัวของบริษัท
แล้วก็ กดถอยกลับนะครับ เพื่อจะวิทยุจะได้ดับ ถ้าลูกค้ามี Bluetooth นะครับ มีUSB ลูกค้าสามารถเอามาเสียบได้ ปกติมี 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะไปต่อกับตัวกล้องบันทึกหน้า ก็จะเหลือเส้นหนึ่งไว้ให้ใช้ต่อ USB ดูหนังฟังเพลงดู อะไรที่เป็นไฟล์ที่อยู่ใน USB สามารถมาเสียบในนี้ได้เลยนะครับ พอเสียบแล้วถ้าเป็นไฟล์เพลงลูกค้าสามารถกดที่เพลงตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีไฟล์นะครับ ก็เลยแตะเข้าไปไม่ได้ เช่นกันถ้าเกิดเป็นวิดีโอ ก็ลูกค้าแตะเข้าไปที่วิดีโอ นะครับ มันก็จะมีให้เราแตะเลือกไฟล์นะครับ ก็ถ้าเราใส่ USB เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีไฟล์เด้งขึ้นมาให้เราใช้งานนะครับ การเข้าไปหน้าแอปก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ก็แอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะมาเรียงกันอยู่ไว้ในนี้ เราจะมีนู่นนั่นนี่ที่ผมบอกว่าตัวนี้มัน ที่มัน 7,990 บาท เพราะว่า ตัวนี้มันมี DSP ในตัว นะครับ DSP มันจะเป็น ตัวแต่งเสียงนะครับ สามารถเพิ่มเบส ขยายเบส ฟังเป็น Dolby ฟังเป็นสเตอริโอฟังเป็นหรือเราจะเลือกเป็นล็อกเป็น popular ก็คือเขาจะตั้งเกณฑ์ไว้ให้เราคร่าวๆนะครับ เราสามารถ แต่งเสียงได้ด้วยตัวเอง แต่จริงๆแล้วก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้เป็นตามที่เขา กำหนดมาให้ และเลือกเอาว่าเราชอบสไตล์ไหน เวลาเปิดเพลงจริงๆมันถึงจะเราถึงจะรู้สึกว่ามันแตกต่างนะครับ โอเค ตัวนี้ถือว่าเสียงดีครับ Nextfix ถ้าลูกค้ามี Nextfix ลูกค้าถ้ามี Nextfix ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าห้ามกดอัปเดตหรืออัพเวอร์ชันอะไรต่างๆ ให้กดยกเลิกนะครับ ถ้าเกิดเขาถามมาที่ Nextfix เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ของเขาถ้าเขารู้ว่าใช้ใน Android Car ครับ ที่ใช้ในรถยนต์อ่ะเขาก็จะล็อก แล้วก็ไม่ให้เราใช้แล้วต้องมาลงใหม่ YouTube ดำอันนี้กล้องบันทึกหน้านะครับ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้าตัวนี้นะครับ กล้องบันทึกหน้าตัวนี้ เวลาการใช้งานตอนนี้มันบันทึกอยู่นะครับเนี่ยครับ มันจะมีจุดสีแดงๆกระพริบอยู่ นะครับ บันทึกเสียงด้วย ใน Memory Card นะครับ แล้วก็ เวลาเราจะใช้งานปุ๊บ อันนี้คือเราใช้งานทั่วๆอันนี้เป็นล็อกไฟล์อะไรอะไรต่างๆ แต่เบื้องต้นผมแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บ เลือกอันนี้คือผม setting ไว้หมดแล้ว format ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญที่ลูกค้าต้องแนะนำให้ลูกค้าใช้ก็คือเป็นการ กดดูภาพย้อนหลัง มันจะแบ่งเป็นไฟล์ไว้อย่างนี้เลยนะครับ สมมุติ เราจะดูไฟล์ไหนเราก็กด พวกนี้เขาจะเก็บบันทึกไว้ให้ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้กำลังเล่นอยู่ สมมุติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่สำคัญ ลูกค้า สมมุติว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่สำคัญ ลูกค้ากดค้างไว้นะครับ ไม่ใช่อันนี้วิธีการลบนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าแตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บแล้ว ถ้ามันเป็นไฟล์ที่สำคัญลูกค้าแตะล็อกตรงนี้นะครับ ปุ๊บมันจะขึ้นว่าล็อก success แล้วครับ ทีนี้ไฟล์ที่เราล็อกไว้เนี่ยมันจะหายไปละ1012เลข3หายไปแล้วครับ เลข3มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เลข 3 จะเข้ามาอยู่ในล็อกแล้วที่เราล็อกไว้ สมมุติล็อกไว้แล้วเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถลบมันออกไปได้ เรากดออกเนี่ยครับกด delete มันออกไปได้ นะครับ กลับไปหน้าปกติ แล้วก็กดย้อนกลับมาหน้าปกตินะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งาน นะครับ มันจะบันทึกเสียง บันทึกภาพ ไฟล์ที่ล็อกนะครับ ตัว Memory Card ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างดีนะครับ ลูกค้าสามารถบันทึกได้ ประมาณ 7-8 ชั่วโมง แล้วก็จะวนทับไฟล์แรกไปเรื่อยๆ ทับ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับ สามารถที่จะปล่อยให้มันบันทึกไปของมันอย่างนี้ได้เรื่อยๆเลย จนกว่าเราจะ กดล็อกไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เขาก็จะเก็บไว้ให้ แต่ไฟล์นั้นก็จะไม่ถูกลบ ลูกค้าสังเกตเปิดสังเกตบ่อยๆนะครับ ว่าตรงนี้มันจะต้องกระพริบตลอดเวลา ถ้ามันไม่กระพริบแสดงว่ามันไม่ได้บันทึกนะครับ โอเค ขั้นตอนถัดไป ที่เหลือมันก็จะเหมือนกับโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง หรือแท็บเล็ต1เครื่อง ลูกค้าก็สามารถที่จะโหลดแอปโหลดอะไรต่างๆ เข้ามาได้จาก Play Store Play Store อันนี้แหละครับที่ผมต้องการให้ลูกค้าลงชื่อเข้าใช้ เพราะถ้าเราไม่ลงชื่อเข้าใช้เนี่ย เขาจะ ระบบปฏิบัติการต่างๆ เขาจะไม่ให้เราใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงลูกค้า ถ้าลูกค้าสะดวกก็ส่งเมลมาให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเทสกล้องหลังให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่คือภาพกล้องหลังนะครับ มีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ